อาบน้ำอยู่แล้วอัดก็ตะโกนอะไรโวยวายก็ไม่รู้
พาสปอร์ต
ซึ่งไม่รู้เรื่อง
สงสัยจะหาเกมมาแล้ว
Oh my god.
โชยเท่าไหร่
21
ฮะเฮ้ย จริงป่ะเป็นน้องปีเดียวเองค่ะ 20
จริงเหรอ I'm 25 years old.
25 อย่างนี้ล่ะ
It's okay พี่กำลัง
พี่ค่ะ
No กระเทย
Oh my god.
말도 안 돼 나도 몰래 너만 바라보게 됐어. 미워해봐도 애를 써봐도 숨겨봐도 안 되는 걸. 이러면 돼 자꾸 원해 내게 빠졌다고 말해. 꿈을 꿔봐도 너뿐인 걸. 말도 안 되지만 널 사랑해.
ค่ะบ้านเลขที่ 43 เดินไปถึงตรงนี้เหรอ
편한 느낌이 좋아. 매일 티격태격해도 넌 내 맘 잘 알잖아. 제멋대로 굴지 마.
ดูดาราอีกแล้ว
ดารา
อยู่หน้าโรงเรียนประถม คือด้านเนี้ยเป็นโรงเรียนประถมเราก็จะมีแบบของดาราขายเหมือนของไทยสำหรับตูยูโนอินโฮ ตึง นี่ สมัยยังอ้อ ผัวโจ้เฮ้ยอ๋อคนนี้เหรอแนะนำจ้า ยูจินคือใคร
ยูจินคือใครอะสิเขาต้องมาตามรอยยูจินแน่เลยอะแก
ใครเพราะว่า
ญี่ปุ่นเพราะว่าที่บ้านหลังนั้นเห็นปะยินดีต้อนรับเขาจะเขียนว่ายินดีต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยสู่บ้านเก่าของที่ยูจินเคยพักอ๋อวินเตอร์สนะคะนั่นกับยูจินโนเย่ ชัดเจนพอแล้ว
เราเจอแล้วคนนี้คือยูจิน โดนสะกิดตลอดเวลาปะเป็นญาติกับปอหรือเปล่าสะกิดใจ
어느새
ป้าปีนเก่งมากค่ะ
난 온종일 너를 그려.
อาจจะหาบ้านของคุณมินโฮไม่เจอ
หาซังโกจาไม่เจอแล้ว
บ้านเลขที่43หาไม่เจอแล้ว อันนี้บ้านเลขที่41ไปก่อนแล้วกัน
이러면 돼 자꾸 원해 내게 빠졌다고 말해. 꿈을 꿔봐도 너뿐인 걸. 말도 안 되지만 널 사랑해.
ที่ไหนคะเนี่ย
Changdokkung ร่มรื่นมากเลยอ่ะ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to
นี่เราเข้ามาถึง ตัววังแล้วค่ะ ผ่านแบบว่ากำแพงวังมาแล้วใหญ่โตสวยงามมาก
me put divine intervention. I reckon it's again my turn.
ก็ยังหา Secret Garden ไม่เจอเลยอ่ะ หลังจากที่นางเข้าใจว่า Secret Garden คือซีรีส์ที่ยอนบินเล่นมานาน
นางก็เลยต้องแบบพยายามแก้เกอร์
แต่ผิดทางค่ะ
อันได้มั่วอีกแล้วครับท่าน
มั่วอีกแล้วมั่วตลอด
แบบว่าเมื่อกี้ผ่านมาถึงแล้วก็เนี่ยลูกศรก็แบบเห็นก็นึกว่าชี้ไปทางนู้นแต่ปรากฏว่ามันอยู่
ทางที่เราเดินไปคือด้านโน้นเพื่อนๆลุมประนามว่า
พาโบชิงกุย่า
ตอนแรกอ่ะจะพาไปดูที่ถ่าย Secret Garden แต่เปล่ามันเป็นสวนชื่อ Secret Garden เฉยๆอ่ะก็รู้ว่าแบบมันอยู่นอกเมืองเอ๊ะมันมีถ่ายในเมืองด้วยเหรอ Secret Garden ตรงนี้พอหาเจอก็นานแต่พอเจอแล้วเข้าไม่ได้พอเจอพี่ฮยอนบินเลยอ่ะ มันใหญ่มากเรียกว่าฟูบยอจิม
วันนี้เป็นวันเกิดพลอย ก็ Happy Birthday ให้พลอย ตอนนี้เราขอพรว่า ขอให้เจอพาสปอร์ตอ่ะ เราจะได้ไปปาร์ตี้กันได้
ต้องเจอแน่นอน
มั่นใจอะไรผิด เราไป Hoggik Hongdae ไปทำไมคะ มันมีอะไร มันมีเด็กหนุ่ม มันมีเด็กหนุ่ม
มันมีเด็กหนุ่ม
Hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey girls, we got your back, got your back, got your back.
말하지 않아도 알 수 있다 했잖아. 내 맘 어떤지 넌 알고 있겠지. 그래서 믿고
มันฮิตอ่ะ เห็นเขาใส่กันเยอะเลย
แต่เราว่าเราใส่แล้วมันจะแบบป้ามากเลยเนาะ
ทาง
약속했었지. 손가락 걸었지. 그런데 왜 또 거짓말을 해.
คนนั้นเขากำลังจะลองรองเท้าค่ะ
ใช่บ่นมาตลอดว่าเท้าเหม็นเท้าเหม็น
สงสารพนักงานร้านมากเลย
이젠 조금 지쳐가.
วันนี้เราอยู่ที่ น่าจะเป็น Flea Market
เย้
หน้ามหาลัย Hoggik
คนเยอะมาก
กำลังวาดรูปอยู่
เจอผู้ชายหล่อแล้วเราก็ยืนถ่ายรูปกันตรงนี้เลยเราเป็นผู้หญิงไทย
แล้วเราก็ยืนถ่ายจริงจัง
แต่เขาดูดีมากเลยนะ
จริงๆ
หล่อที่สุดที่เจอมา
ป้ายไฟไหม
ทำป้ายไฟเป็น
ไปไฟมาสิ
Don't let me down. 너 때문에 내가 미쳐. Why you tryna play?
เห็นมาแต่ไกลแหลมนี้ใช่น้อย
ต้องเด็ก ไหนลองซีเสื้อแดงคนนี้
น้องไม่หล่ออ่ะเป็นนักบอลส่วนมากจะไม่หล่อต้องนักบาสเบสบอลดีกว่า
แม่ย้อยเล่อย่างนี้ต้องเล่
อยากรู้ความรู้สึกตอนที่แบบหาพาสปอร์ตไม่เจออะ
ตกใจมากแต่ว่าไม่รู้ทำไมหน้านิ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนตอนนี้พาสปอร์ตอยู่กับมือแบบเฮ้ยถ้ามันหายไปทำยังไงแล้วมันก็หาย
จริงๆ
ไปไหนคะ
ไปสถานีตำรวจ
ทำอะไรอะโดนจับเหรอ
เปล่านะจะไปเขียนใบบอกว่าพาสปอร์ตหายแจ้งความ
ให้ได้เธอคืนมา จะตามหาถึงแม้จะไกลสุดฟ้า จะไขว่คว้า เธอมาแนบกาย
ก็ในที่สุดก็เข้าผับได้ค่ะ
ผับได้
เพราะว่าเราได้ใบแจ้งความ
ขอท่าที่ประทับใจท่านั้นหน่อย
ถ้าเกิดว่าใครไปผับเกาหลีนะคะเขาจะมีวิธีการ เต้นอยู่อย่างหนึ่งเรียกว่าบูบีบูบีสีให้ฮิปฮอปด้วยสีให้ฮิปฮอป มีห้องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจมากนั่นคือห้อง Water Room
เข้าไปมันจะงงๆนิดนึงเป็นห้องแบบไม่มีเวที
ไม่มีเวทีไม่มีอะไร
เฮ้ยเกิดอะไรทุกคนเหมือนเมายาทุกคนเป็นอะไรกัน
ทุกคนเหมือนเมายาจริง
แอบคิดเหมือนว่าจะเมายาหรือเปล่าห้องพียาหรือเปล่าเพราะทุกคนยืนนิ่ง
ทุกคนยืน
นิ่ง
เราก็เข้าไปแล้วมันก็เหมือนแบบ
ทุกคนเหมือน
ใครสนใจอะไรเรา
ทุกคนเหมือนเป็นภาพ stop motion อะ
แต่พวกเราก็เต้น
พอเต้นเสร็จปุ๊บ
พ่นน้ำพ่นน้ำทั่วสายอาทิตย์
แล้วเราเห็นแบบคนแบบผู้ชายแบบวิ่ง
ผู้ชายวิ่งใหญ่เลยแล้วผู้ชายที่วิ่งก่อนหน้าเราหน้าตาดีด้วยก็เลยแอบวิ่งไปตาม
เรากำลังทำโปรเจกต์เกรียนๆอยู่ที่เมียงดง
ความรักที่อยู่ข้างในเก็บไว้ไม่เคยได้พูดไปอยากบอกเธอให้รู้เหลือเกินว่าฉัน กำลังอยู่ในความ
Always be trying to hide it. Oh girl, yeah. Stop it, break it down. ให้ฉันพูดในวันนี้